สวัสดีค่ะ ชื่อ Namthip นะคะ อริญญาอยู่สนค่ะ เป็นเจ้าสาวค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อ แม็กซ์นะครับผมณัฐพงษ์ธรรมานุภาพผมเป็นเจ้าบ่าวครับผม ครับผมก็เจอกันครั้งแรกครับผมเป็น งานกีฬาครับผมไปออกงานด้วยกันครับผมร่วมงานด้วยกันแล้วทีนี้ก็เห็นน้องเขาก็น่ารักดีครับผมแล้วก็พูดจาดีนิสัยดีด้วยครับผม
ที่พี่เขาบอกเขาไปออกหน่วยปฐมพยาบาล ร่วมกันค่ะ แล้วก็ ไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบ ใช่ค่ะ ก็ทำงานร่วมกัน แต่ว่า ก็หลังจากนั้นเขาก็ทักมาจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความประทับใจก็คือน้อง ชอบตรงที่น้องชอบทำบุญอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ความประทับใจแรกของหนูก็คือ คุณเมย์มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์เลยก็คือเป็นแบบ เขามีความ กล้าในความกล้าที่จะ ทักเข้ามาหาหนูอะไรเงี้ยเพราะหลายๆคนก็ไม่กล้าทักเข้ามา ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนเงียบๆด้วยมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันแล้วก็คิดว่า คนนี้แหละที่ว่าใช่
เห็นแมวเห็นอะไรเงี้ยก็ชอบแมวเหมือนกันชอบเลี้ยงแมวครับผมแล้วก็ เหมือนสั่งชาเขียวคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับเหมือนกันเลยก็เลยว่าเอ้ยน่า จะใช่แล้วนะครับ บางทีก็เป็นคน ใจเย็นครับผมเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ครับผมก็เป็นคน น่ารักครับผมคนน่ารักคนก็เรียบร้อยครับผม
เขาเป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่ ค่ะเป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างให้หนู ทุกเหตุการณ์ค่ะที่มีเขาอยู่ในชีวิตหนูเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ น่าประทับใจ ทุกเหตุการณ์เลย
ก็แบบว่าอยากให้น้องอะครับผม ก็อยู่กับผมไปเรื่อยๆดูให้ผมแกล้งแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็จะอยู่แกล้งน้องไปเรื่อยๆตลอด แบบนี้ครับผม
สำหรับหนูก็ จะไม่สัญญาว่าจะ อยู่กับเขาไปแต่ว่าจะทำทุกวันให้ดีที่สุด ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวัน ที่เราอยู่ด้วยกัน ค่ะ
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be Right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love.